ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขอเชิญชวนชาวมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมสร้างสุขภาพดี ห่างไกลอัมพาตในงาน แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง ณ หอประชุมจังหวัดมหาสารคาม และในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมเดิน วิ่ง ปั่นไปด้วยกัน เพื่อสุขภาพที่ดี และเฉลิมพระเกียรติอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศ ณ บริเวณสันแก่งเลิงจาน ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ระยะทาง ห้าจุดสี่ กิโลเมตร และ สิบจุดสี่ กิโลเมตร ส่วนผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมไว้ ก็สามารถสวมใส่ชุดกีฬา หรือเสื้อผ้าโทนสีเขียว หรือสีเหลือง ไปร่วมเดิน วิ่ง ปั่นครั้งนี้ได้เช่นกัน สุขภาพดี เริ่มต้นที่ก้าวแรกของคุณ No Stop No Stroke ออกกำลังกายเป็นนิสัย ห่างไกล stroke
เรามา walk run bike fighting stroke.